Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano ครับห่างหายกันไปนานมากเลยสำหรับคอนเทนต์ของซีรีส์ Inazuma Eleven นักเตะแข้งสายฟ้า ในคลิปนี้จะมากลับมาอีกครั้งนะครับ คราวนี้จะมาอัปเดตเรื่องของเกม Inazuma Eleven Victory Road นั่นเองจ้า สำหรับที่นี้จะเป็นการต่อยอดมาจากคลิปก่อนหน้าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วที่แกมได้ทำการอัปเดตเรื่องวันวางจำหน่าย และการพรีออเดอร์และของแถมต่างๆ ที่เราพรีออเดอร์ไป คือมันได้มีการเลื่อนวางจำหน่ายมา จากที่ตอนแรกคือประมาณเดือนสิงหาตอนนี้ก็คือเลื่อนมาที่เดือนพฤศจิกายน 2025 คิดว่าไม่น่าจะเลื่อนอีกแล้ว เพราะว่ามีประมาณ 2 สัปดาห์เกมนี้ก็จะวางจำหน่ายแล้ว หลักๆ คลิปนี้เนี่ยแอดแกมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการพรีออเดอร์เกมนี้ในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งหลักๆเนี่ยแอดแกมจะพูดถึง 2 แพลตฟอร์ม อันดับแรกก็คือตัวของ PC แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ Nintendo Switch เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา อย่าลืมคุณผู้ชมท่านคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์ของ sub ให้แกม และเราไปดูเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยจ้า Let's go สำหรับในเรื่องของวันวางจำหน่ายเกม Inazuma Eleven Victory Road อย่างเป็นทางการในตอนนี้ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ณ ตอนนี้คอนเฟิร์มวันจำหน่ายเป็นทางการก็คือวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2025 อันนี้ไม่มีการเลื่อนอีกแล้วนะครับ ส่วนคนที่พรีออเดอร์เจ้าตัว Deluxe Edition ไปจะได้เข้าถึง Early Access ล่วงหน้า 3 วันด้วยกัน แต่ต้องขอแสดงความเสียใจกับท่านที่จะรอพรีออเดอร์เล่นล่วงหน้าใน Nintendo Switch ทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 เพราะว่ามีแค่แพลตฟอร์มของ Nintendo Switch 1 กับ 2 เท่านั้นที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์เล่นล่วงหน้าได้ จะมีแค่ PC Steam Xbox Series X and X แล้วก็ Play 5 กับ Play 4 เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงสิทธิ์การเล่นล่วงหน้า 3 วันได้สำหรับ Deluxe Edition ในส่วนของของแถมโบนัสต่างๆ ที่เราจะได้ในเกม ก็ไอเกมเคยพูดเรื่องนี้ไปในคลิปก่อนหน้าแล้ว ทุกท่านก็สามารถจิ้มไปที่ปุ่มดอยบนขวาเพื่อเข้าไปดูได้นะ ถัดมาจะมาพูดถึงในส่วนของการพรีออเดอร์ในแพลตฟอร์ม Nintendo Switch คือไอแกมมีตัวรุ่น 2 อยู่แล้ว ก็เลยจะพามาดูในร้านค้า eShop ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมของ Inazuma Eleven Victory Road จะไม่มีการวางจำหน่ายเป็นแบบตลับเกม จะมีวางจำหน่ายในรูปแบบของดิจิทัลเพียงเท่านั้น ซึ่งราคาเนี่ยสามารถเช็คได้ตามภูมิภาคที่ท่านเลือกเอาไว้ใน Account ของ Nintendo เลยเนาะถ้าเกิดว่าท่านซื้อเป็นตัว Standard Edition เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็น Deluxe Edition ที่หลังได้ ถ้าในเมื่อเรา Pre-order Deluxe ใน Switch 2 แล้วเราไม่สามารถเข้าถึง Early Access ล่วงหน้า 3 วันได้ก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว Standard เถอะถ้าอยากจะเล่นใน Nintendo Switch 2 จริงๆ ทีนี้ทุกท่านก็อาจจะสงสัยนะ ถ้าหากว่าเรา Pre-order ไว้มากกว่า 1 แพลตฟอร์มเนี่ย เราสามารถ cross save เอาเซฟจากแพลตฟอร์มหนึ่งมาเล่นในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้หรือไม่ ยืนยันแล้วว่าทำได้ cross save ได้นะจ๊ะ ใครที่แบบว่าอยากจะสะสมตัวเกมทั้ง PC แล้วก็อยากจะซื้อใน Switch 2เนี่ยก็จัดเลย 2 ทาง มันก็จะใช้เซฟร่วมกันได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็มาสรุปให้นะสำหรับท่านที่อยากจะพรีออเดอร์เกม Inazuma Eleven Victory Road ว่าอยากจะพรีออเดอร์ในแพลตฟอร์มไหน ถ้าใครอยากที่จะเล่นล่วงหน้า 3 วันก่อนเกมวางจำหน่ายเนี่ย ก็แนะนำให้พรีออเดอร์ที่ PC ร้านค้า Steam หรือว่า Xbox Series X and S แล้วก็ PS5 กับ PS4 ส่วนใครที่อยากเล่นใน Switch 2 จริงๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นตัว Standard Edition เฉยๆ ใครอยากได้ของแถมของ Deluxe Edition แล้วก็มีงบเนี่ยก็จัดเลยก็ได้ แต่ว่าท่านจะไม่ได้สิทธิ์ในการเล่นล่วงหน้า 3 วันเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปอัปเดตข่าวการวางจำหน่ายของ Inazuma Eleven Victory Road ที่ใกล้จะมาถึงแล้วในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านั่นเอง ก็เกมวางจำหน่ายเมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดแกมจะมาไลฟ์สดเล่นเกมนี้ให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่ง จริงๆก็เคยไลฟ์สดเกมตัว beta ไปแล้วเนาะใครที่อยากไปรับชมย้อนหลัง ก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ปุ่มตัว i มุมบนขวาเลยนะ
Okay.
สำหรับคลิปนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน